สวัสดีครับวิเคราะห์บอลประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนมาพบกับผมในช่องทีเด็ดทอมมี่ V สี่ กันเหมือนเดิมนะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กันฝากกดติดตามให้กันด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆขอขอบคุณล่วงหน้านะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางเจ็ดคู่ประจำวันนี้ก็จัดกันมาให้แบบจุกๆกันอีกแล้วนะครับหรือใครที่ยังไม่จุใจนะครับในกลุ่มครอบครัวของผมเนี่ยจัดให้ได้อีกตัวเน้นตัววีหรือว่าชุดโครงการมีให้ครบรับประกันความชัวร์ให้นะครับเพียงแค่พี่ๆสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือใครที่สแกนไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปลอดภัยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับจะพาไปลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับเป็นคู่ระหว่างปารีสเจอกับอินเตอร์มามี่นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน ห้าทุ่มนะครับ Head to Head ของคู่นี้ยังไม่เคยพบกันนะครับไปดูที่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับเริ่มทางฝั่งปารีสกันก่อนเลยนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งเนี่ยได้สี่นัดแพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดนะครับเอาชนะซีแอตเทิลซาวเดอร์เนี่ยได้ สองศูนย์ นะครับส่วนทางฝั่งอินเตอร์ไมอามี่เองนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าดีนะครับชนะสามแล้วก็เสมอสองเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับพาเมรัสไปสองประตูต่อสองนะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับทางฝั่งปารีสของกุนซืออย่างหลุยส์เอลิเก้เนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาแล้วนะครับแน่นอนว่าขุมกำลังวันนี้อยู่กันครบเลยนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยที่สามประสานแดนหน้าใช้เป็นควิชาคาวารัสเคเลียนะครับอ่าแล้วก็จะมีมายูรูนะครับเดซิเลเอดูเอนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยมีวิตินยานะครับชาวเนเวสแล้วก็ฟาบินลุยนะครับส่วนทางฝั่งอินเตอร์มามี่นะครับของกุนซืออย่างฮาเบียมัสเคราโนนะครับจะไม่ชื่อของคลอดิอัลบานะครับจานิกไบส์นะครับเด็กโคเรนเดอร์นะครับกอนซาโลลูคานเดวิดลุยนะครับเป็นตัวเจ็บทั้งหมดส่วนเรื่องการจัดทัพวันนี้เนี่ยใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้าวางเป็นหลุยส์ซัวเรสนะครับสามกลางรุกมีเลีโอเนลเมสซี่นะครับตาลาสโกเซโกเบียนะครับแล้วก็จะมีเฟรดิโกเรนดอนโดนะครับก็ต้องบอกว่ามั่นใจว่าเกมนี้นะครับปารีสเนี่ยน่าจะกินนิ่มแน่นอนนะครับเชื่อว่าเกมรุกของอินเตอร์มามี่เนี่ยจะทำอะไรพวกเขาไม่ได้นะครับเพราะความสดแล้วก็พลังที่เหนือกว่านะครับแถมเกมรุกของตัวแทนจากแดนน้ำหอมเนี่ยก็ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับขณะที่ตัวแทนจากเมเจอร์ลีกรายการนี้นะครับก็ต้องบอกว่า พวกเขาเนี่ยวันนี้ต้องมาเจอกับคู่แข่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับอ่าแล้ววันนี้ก็รอบน็อกเอาท์แล้วนะครับน่าจะอ่าทุลักทุเลหน่อยๆสำหรับอินเตอร์มามี่นะครับดูจาก rate วันนี้ที่เปิดมาค่อนข้างสูงเลยนะครับเปิดมาให้ทางฝั่งปารีสเนี่ยเป็นต่อสองลูกราคาสองเปิดมาให้ สองขีดสองจุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สามจุดห้าขีดสี่ ราคาสองเปิดมาให้ สามจุดห้า วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแล้วคู่นี้เนี่ยน่าจะยิงกันไม่ข้ามกำแพงให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเป็นคู่ระหว่างฟลาเมงโกเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนตีสามนะฮะ Head to Head ของคู่นี้ยังไม่เคยพบกันไปดูที่ผลงานห้าเกมหลังสุดนะครับเริ่มทางฝั่งฟลาเมงโกเนี่ยถือว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้สี่นัดเสมอหนึ่งนัดเกมล่าสุดเสมอกับลอสแอนเจลิสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งบาเยิร์นนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดเนี่ยพลาดท่าแพ้ให้กับเบนฟิก้า หนึ่งศูนย์ นะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับฟลาเมงโกเนี่ยก็ต้องบอกว่า วันนี้นะครับเจองานหนักเจอกับบาเยิร์นนะครับกุนซืออย่างฟิลิปเป้ลุยเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามแน่นอนนะครับวันนี้จะมาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้าใช้เป็นกอนซาโลปาต้านะครับสามกลางลุกมีแวตอนอาราโคจะมีอาราเตกานะครับแล้วก็กอสันจอร์เจียนนะครับส่วนทางด้านฝั่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยจะจะกลับมาใช้ผู้เล่นชุดหลักลงสนามตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับสามกลางลุกมีคิงเล่โคมันนะครับยามาลมูเซล่าแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่นะครับข้างหลังเนี่ยมีพวกเรออนโกริก้าแล้วก็โยชูคิมิดนะครับ อ่าก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับสำหรับบอลคู่นี้เนี่ยเชื่อว่าอ่าเป็นทีม big name ทั้งคู่นะก็ต้องบอกว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยน่าจะชัดเจนนะครับเรื่องประสบการณ์มากกว่านะครับกับ การคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งเนื่องจากกลับมาใช้ผู้เล่นชุดหลักนะครับที่ได้พักไปเมื่อเกมที่แล้วนะครับจึงมองว่าทีมชุดใหญ่เนี่ยยอดทีมจากเยอรมันนะครับน่าจะพิชิตคู่แข่งได้สบายนะครับแม้ว่าฟลาเมงโก้เนี่ยจะมีดีนะครับกลับมาใช้ผู้เล่นชุดใหญ่เช่นกันแต่ถ้าเทียบแบบตำแหน่งต่อตำแหน่งกันแล้วเนี่ยยังเป็นรองยอดทีมจากยุโรปอยู่ดีนะครับฉะนั้นวันนี้กับเรทที่เปิดมาให้ทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ราคาสองเปิดมาให้หนึ่งลูกสูงตามกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้สามลูกวันนี้แนะนำให้ต่อไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วคู่นี้เนี่ยยิงกันข้ามกำแพงให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกสวีเดนออสเวนคานนะครับเป็นคู่ระหว่างเดเกอร์ฟอร์สเปิดบ้านเจอกับบอมมาปอตคาน่าคู่นี้ลงเตะกันตอนหนึ่งทุ่มนะครับไปดูที่ตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นเดเกอร์ฟอร์สเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเอ็ดมีสิบสามแต้มแข่งไปสิบสองนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้เจ็ดส่วนทางฝั่งบอมมาปอตคาน่าเนี่ยอยู่รองบ๊วยอันดับสิบห้ามีสิบแต้มแข่งไปสิบสองนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้แปดนะครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าที่เคยเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างที่จะฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับแต่เจ้าถิ่นอย่างเดเกอร์ฟอร์สเนี่ยข่มอยู่นิดหน่อยนะครับจากเกมล่าสุดก็เป็นเดเกอร์ฟอร์สนะครับเปิดบ้านเอาชนะบอมมาปอตคาน่าเนี่ยไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับขอเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างเดเกอร์ฟอร์สกันก่อนนะครับโดยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งเนี่ย ได้เพียงหนึ่งนัดนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัดนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับออสเตอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งบอมมาปอตคาน่านะครับฟอร์มไม่ดีเช่นกันนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สี่นะครับเกมล่าสุดเนี่ยในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยเจอกับเยอร์กราเดนเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสองนะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าถิ่นเดเกอร์ฟอร์สของกุนซืออย่างวิลเลียมลูดินเนี่ยสภาพความพร้อมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามานะครับแต่มีข่าวดีจะได้ตัวโอมาฟารายเนี่ยกองหน้าตัวเก่งนะครับกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ สาม สี่ สาม นะครับโดยที่สามประสานแดนหน้าวางเป็นเอเลียดบาซูมโอมาฟารายแล้วก็เอเลียดฟินตอมนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างบอมาบอสคาน่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้จะขาดเลียมทาวิลดันนะครับกับนิโคล่าวาชิตที่เจ็บนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพในวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแผนมิดฟิลด์ใช้เป็นวิกตอรินนะครับนาบิลบาฮุยแล้วก็เดนิโลอีรันดิสนะครับส่วนหน้าเป้านะครับจะใช้เป็นอาดัมยาคอบเซนเนี่ยราตะข่ายนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันนะครับของสองทีมที่ผลงานเนี่ยแย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับเจ้าถิ่นเดเกอร์ฟอร์สเนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับคว้าชัยไปได้เพียงเกมเดียวนะครับส่วนทีมเยือนอย่างบอมาปอตคาน่าเนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับพอๆกันนะครับแพ้รวดเลยนะฮะอยู่รองบ๊วยของตารางนะครับโดย rate วันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างเดเกอร์ฟอร์สเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้เสมอสูงตามกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่เดเกอร์ฟอร์สนะครับน่าจะเอาอยู่และคู่นี้เนี่ยยิงไม่ข้ามกำแพงให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปยังอยู่ในศึกสวีเดนออสเวนคานนะครับเป็นคู่ระหว่าง เอ ไอ เค โซนาเปิดบ้านเจอกับโกเทนเบิร์กคู่นี้ลงเตะกันตอนหนึ่งทุ่มนะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเจ้าถิ่นอย่าง เอ ไอ เค เนี่ยอยู่อันดับสามนะครับมียี่สิบหกแต้มแข่งไปสิบสามนัดชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้หนึ่งส่วนทางด้านฝั่งโกเทนเบิร์กนะครับอยู่อันดับหกนะครับมีสิบเก้าแต้มแข่งไปสิบสองนัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้ห้านะครับ Head to head ของคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเจอกันมาเนี่ยฟอร์มใกล้เคียงกันเลยนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาโดยตลอดนะครับเกมล่าสุด เอ ไอ เค โซน่าเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับออกไปเยือนโกเทนเบิร์กนะครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดเริ่มทางฝั่ง เอ ไอ เค โซน่านะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้สามนัดนะครับโดยเป็นการแพ้สามเกมติดด้วยนะครับจากเกมล่าสุดในสุดเออในศึกอุ่นเครื่องเจอกับซีริอุสนะครับแพ้ซีริอุสสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งโกเทนเบิร์กนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดในศึกอุ่นเครื่องนะครับเจอกับออสเตอร์เสมอกัน สามสาม นะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าถิ่น เอ เค โซน่านะครับภายใต้การทำทีมของกุนซืออย่างมิดคาวโทมัสเซนนะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ยสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นนะครับจะขาดมาตินเอลลิงเซนนะครับเอลกิตเอดนะครับที่เจ็บส่วนคาดการณ์การจัดทัพในวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง อา สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยใช้เป็นอัลตอนซาเรทอสนะครับคอยปั้นเกมโดยสองกองหน้าเนี่ยใช้เป็นเบลซันเซรีน่าแล้วก็จอร์จกูดิติดนะครับส่วนทางฝั่งโกเทนบอกนะครับภายใต้การทำทีมของกุนซืออย่างสเตฟานบิลบอนนะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ยก็จะขาดผู้เล่นอย่างอัพนอร์มูโคลี่นะครับที่เจ็บแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แดนกลางวางเป็นเดวิดครูซนะครับคอยปั้นเกมสามประสานกองหน้าเนี่ยส่งเป็นเอลมันมาโควิดมาร์คแฟงเกอร์แล้วก็เซบาสเตียนคิวมันเซนนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ เอ ไอ เค โซน่าเนี่ย พวกเขานะครับมีผลงานในบ้านที่ดีนะลงแข่งไปแล้วห้านัดยังไม่แพ้ใครขนาดที่ทีมเยือนอย่างโกเทนบอกนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าผลงานนอกบ้านเนี่ยดีนะครับห้าเกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดเลยทีเดียวนะครับโดย rate วันนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางฝั่ง เอ เอ เค โซน่าเนี่ยเป็นเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์ ศูนย์จุด ห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า ราคา สอง เปิดมาให้ สอง ลูก วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่เจ้าถิ่น เอ ไอ เค โซน่านะครับแล้วคู่นี้เนี่ยน่าจะยิงกันข้ามกำแพงให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในศึกสวีเดนออสเวนคานนะครับเป็นคู่ระหว่างฮัตเคนเปิดบ้านเจอกับ จี เอ ไอ เอส คู่นี้ลงเตะกันตอนสามทุ่มครึ่งนะครับไปดูที่ตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นอย่างฮัตเคนเนี่ยอยู่อันดับแปดมีสิบห้าแต้มแข่งไปสิบสองนัดชนะสี่เสมอสามแพ้ห้านะครับส่วนทางฝั่ง จี เอ ไอ เอส เนี่ยอยู่อันดับเจ็ดนะครับมีสิบแปดแต้มแข่งไปสิบสองนัดชนะสี่เสมอหกแพ้สองนะครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยผลงานดีกว่าฮัตเคนนะครับโดย เกมล่าสุดเนี่ย จี เอ เอส นะครับออกไปเยือนฮัตเคนเฉือนเอาชนะฮัตเคนได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างฮัตเคนเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้เพียงหนึ่งนัดเสมอสามนัดแพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเจอกับมาโมนะครับแพ้มาโม สามศูนย์ นะครับส่วนทางฝั่ง จี เอ เอส นะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้สามนัดแล้วก็เสมอสองนัดเกมล่าสุดเจอกับนอร์โคปิ้งนะครับเอาชนะนอร์โคปิ้งได้ สามศูนย์ นะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นฮัตเคนของกุนซือเยนกุตตับสันนะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ยสภาพทีมนะครับพวกเขาจะขาดผู้เล่นอย่างจอห์นพอลนะครับแล้วก็ซีลาสเดเลนเซนนะครับที่ติดโทษแบนนะครับแล้วก็จะไม่มีบลิวเวมโบโกโมนะครับที่เจ็บส่วนคาดการณ์การจัดทัพในวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยที่สามประสานแดนหน้าเนี่ยวางเป็นอีซักบูเบิร์กนะครับไซมอนกุตตับสันแล้วก็เซเวลินนีอูเนี่ยราตะข่ายร่วมกันนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่าง จี เอ เอส นะครับของกุนซืออย่างเฟรดิกโฮปเบิร์กนะครับก่อนลงสนามวันนี้ขาดผู้เล่นอย่างออกาศอาเกนนะครับอักเซลเอนลิสันนะครับที่ติดโทษแบนส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยแดนกลางวางเป็นวิลเลียมมิลินโควิดนะครับคอยปั้นเกมนะครับโดยที่สามประสานแดนหน้าเนี่ยใช้เป็นกุตซาฟลุนเกนนะครับอิบราฮิมเดบาเต้แล้วก็รัสมุสนิคลัสสันนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับฮัตเคนผลงานในบ้านสามเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่าง จี เอ เอส เนี่ยผลงานนอกบ้านทำได้ดีสามเกมหลังสุดเก็บชัยชนะได้สามนัดนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่ากับเรทวันนี้นะครับเปิดมาให้แค่เสมอราคาสองเนี่ยเปิดมาให้ฮัตเคนเจ้าถิ่นเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า วันนี้แนะนำนะครับ ถ้าจะให้เลือกเนี่ยขอเลือกอยู่ทางฝั่งทีมเยือนนะครับที่ จี เอ เอส นะครับที่กำลังทำผลงานนอกบ้านได้ดีดีกว่านะครับแถมสถิติการเจอกันสองครั้งหลังสุดเนี่ยเป็น จี เอ เอส นะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดอีกด้วยดังนั้นวันนี้แนะนำนะครับให้อยู่ฝั่ง จี เอ เอส นะครับแล้วคู่นี้เนี่ยยิงกันไม่ข้ามกำแพงให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งเป็นคู่ระหว่างโบโดกิมเปิดบ้านเจอกับชาร์ปบอกคู่นี้ลงเตะกันตอนสี่ทุ่มนะครับไปดูที่ตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นโบโดกิมอยู่อันดับสี่นะครับมีสิบเก้าแต้มแข่งไปเก้านัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนทางฝั่งชาร์ปบอกเนี่ยอยู่อันดับเก้านะครับมีสิบสี่แต้มแข่งไปแล้วสิบนัดชนะสามเสมอห้าแพ้สองนะครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งโบโดกิมเนี่ยผลงานดีกว่าชัดเจนนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านไล่ถล่มชาร์ปบอกเนี่ยได้ถึงหกประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดนะครับเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นโบโดกิมนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้ สี่ นัด แพ้ หนึ่ง นัดนะครับเกมล่าสุดเจอกับอาบรานเอาชนะบานนะครับได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนชาร์ปบอกนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแบ่งเป็นเสมอ สาม แพ้ สอง เกมล่าสุดในศึกนอร์เวย์คัพเนี่ยเจอกับโรเซนบอกก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าถิ่นโบโดกิมเนี่ยจะกลับมาใช้งานโยเตนกูตาเซนนะครับที่พ้นโทษแบนกลับมามีชื่อในสนามวันนี้นะครับแต่ก็จะไม่มีเกาเตเวตินะครับที่บาดเจ็บอยู่นะครับส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแดนกลางวางเป็นพัทริกเบิร์กนะครับคอยปั้นเกมอ่าแล้วก็จะมีฮัชคออีเวนเนี่ยอีกหนึ่งรายนะครับส่วนหัวหอกเนี่ยใช้เป็นเยนเฮาเก้ลาดตะข่ายร่วมกับแคสเปอร์โฮปนะครับส่วนทางฝั่งชาร์ปบอกนะครับไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มนะครับนอกจากนิคลาร์กชันเบิร์กไอมาเชอร์นะครับไอเดนฮิมนะครับที่เจ็บแค่สามรายส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับโดยมีแดเนียลคลาร์กนะครับยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าขณะที่อารากี้ยายานเนี่ยแล้วก็ซอนเดออยาเซอร์นะครับขึ้นเกมทางริมเส้นนะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้โบโดกิมผลงานดุดันต่อเนื่องนะครับเก็บชัยชนะสามจากสี่เกมที่ผ่านมานะครับส่วนทางฝั่งชาร์บอกเนี่ยซึ่งเก็บชัยชนะไม่ได้เลยตลอดสี่เกมหลังสุดนะครับแม้รักษาสถิติไม่แพ้นอกบ้านห้าเกมติดนะครับแต่หนักไปทางเสมอเยอะนะครับขณะที่ทีมเยือนเนี่ยแพ้ออกจากสังเวียนแห่งนี้นะครับห้าเกมรวดนะครับโดนยิงกระจายทั้งหมดนะครับโดยเรทเนี่ยก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางฝั่งโบโดกิมเป็นต่อถึง หนึ่งจุดห้า สอง ราคาสองเปิดมาให้สองลูกสูงตามกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สามจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ สามจุดห้า สี่ วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่โบโดกิมได้เลยนะครับแล้วคู่นี้เนี่ยยิงกันไม่ข้ามกำแพงให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่สุดท้ายนะครับยังอยู่ในศึกนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเป็นคู่ระหว่างเฟรดิกสตาร์เปิดบ้านเจอกับทอมโซ่คู่นี้ลงเตะกันตอนสี่ทุ่มนะครับไปดูที่ตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นเฟรดิกสตัดเนี่ยอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมีสิบสามแต้มแข่งไปสิบเอ็ดนัดชนะห้าเสมอสองแพ้สี่ส่วนทอมโซ่เนี่ยอยู่อันดับห้านะครับมีอยู่สิบเก้าแต้มแข่งไปสิบนัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับและ head to head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่า ฟอร์มของทอมโซ่เนี่ยผลงานดีกว่าอาเฟรดิกสตัดมากๆนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเอาเอาชนะเฟรดิกสตัดเนี่ยได้สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับขอเริ่มทางฝั่งเฟรดิกสตัดนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแบ่งเป็นเสมอสองแพ้สามเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนไวกิ้งนะครับแพ้ไวกิ้ง สามศูนย์ ส่วนทางฝั่งทอมโซ่เนี่ยห้าเกมหลังสุดถือว่าดูดีนะชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดนะครับออกไปเยือนฮัมคามเอาชนะฮัมคามได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับเจ้าถิ่นเฟรดิกสตัดเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มนะครับนอกจากเสียชิกูเควิเล่นะครับแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ สาม สี่ สาม โดยมีเอมิลโฮปตันนะครับซอนแดซอรอสนะครับลอตโกเชอินเนี่ยเป็นสามประสานแดนหน้านะครับส่วนทางฝั่งทอมโซ่เองนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเช่นกันนะครับ ขุมกำลังเนี่ยอยู่กันครบเลยนะครับคาดว่านัดนี้เตรียมจัดทัพในระบบ สาม ห้า สอง นะครับโดยจะส่งเป็นออกุสมิเคลเซนนะครับแวกาดออเรียนควงคู่กันล่าตะข่ายในแดนหน้าแล้วก็จะใช้เป็นแยดไฮโยโดดาวเนี่ยปักหลักคุมเชิงแดนกลางครับก็ต้องบอกว่าทีมเยือนทอมโซ่ดูดีเกินกว่าจะแพ้แน่นอนนะครับพวกเขาเนี่ยคว้าชัยชนะในเกมในลีกเนี่ยห้านัดติดต่อกันและยิงรวมกันถึงสิบเอ็ดประตูนะครับเรียกว่างานดีนะครับส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเฟรดิสตัดนะครับที่ตลอดสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ไปถึงสามนัดนะครับและโดนยิงไปถึงสิบประตูนะครับจากสภาพนี้มองแล้วไม่น่าจะต้านทานความโหดได้นะครับแทบจะ ไม่เหลือมุมที่จะมีลุ้นเลยละกันนะครับวันนี้เนี่ยกับเรทที่เปิดมาให้ทางฝั่ง เฟรดิสตัดเนี่ยเป็นต่อ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้เสมอสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้สองลูกวันนี้แนะนำนะครับให้ลองไปที่ทอมโซ่ไว้ก่อนละกันนะครับแล้วคู่นี้เนี่ยน่าจะยิงกันแบบพอดีคำข้ามกำแพงให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแนวทางเจ็ดคู่ประจำวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับในคู่แรกเนี่ยปารีสเจอกับอินเตอร์มามี่นะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่ปารีสนะครับและคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปฟลาเมงโกเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้แนะนำให้ต่อไปที่บาเยิร์นมิวนิกแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับเดเกอร์ฟอร์สเปิดบ้านเจอกับบอลมาปอสคาน่านะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่เดเกอร์ฟอร์สแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับ เอ ไอ เค โซน่าเปิดบ้านเจอกับโกเทนเบิร์กนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่ เอ ไอ เค โซน่าแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับฮัตเคนเปิดบ้านเจอกับ จี เอ ไอ เอส คู่นี้วางไปที่ จี เอ เอส ในเรทเสมอแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับโบโดกิมเปิดบ้านเจอกับชาร์ปบอกคู่นี้แนะนำต่อไปที่โบโดกิมแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำส่วนในคู่สุดท้ายเฟรดิกสตัดเปิดบ้านเจอกับทอมโซ่คู่นี้แนะนำรองไปที่ทอมโซ่และคู่นี้ยิงกันเยอะแน่นอนให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับจัดไป